ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรัก 12 ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2568 ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Magician นะคะ ต่อมาไพ่ The World ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ หรืออาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่1เหรียญนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่8ไม้ค่ะ ข่าวดีสำหรับคนโสดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้มีความรักใหม่ค่ะ อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็สานสัมพันธ์กัน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเหมือนกันเนาะนะ เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาได้ นะคะดูจริงจังเลยแบบนี้นะคะเห็นไหมดูไพ่สิ เหมือนเป็นไพ่แต่งงานใช่ไหมคะจะเป็นความสัมพันธ์ที่ จริงจัง แล้วก็มีอนาคตนะคะดังนั้นตอนนี้ถ้าใครยังปิดใจอยู่นะคะ ต้องรีบเปิดใจนะ ต้องรีบโกยนะคะ เวลาช่วงนี้นะคะ ต้องรีบโกยนะ คนคนนี้นะคะ จะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ พูดจาดีนะคะ กวางคิดว่าน่าจะเข้ากับคุณได้ดีเลยแหละนะคะ อาจจะเจอผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือผ่านทางการงานก็ได้ เพราะว่าไพ่ไม้คือไพ่ของการงานค่ะมาดูกันต่อนะ มีไพ่1ไม้นะคะ1เหรียญ1ไม้ แล้วก็3ไม้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ห่างกันไปนะคะ หรือว่าใครที่กำลังรอรักเก่า นะ หรือใครสักคนหนึ่งให้ติดต่อกลับมา กวางคิดว่าในช่วงระยะเวลานี้ในเดือนนี้มีโอกาสที่เขาคนนั้นจะติดต่อกลับมา นะคะ มีโอกาสที่เขาคนนั้นจะติดต่อกลับมา กลับมาพูดคุย กลับมาสานสัมพันธ์นะคะ กลับมาเคลียร์นะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งไม้หนึ่งเหรียญเนาะ ดังนั้นมันต้องกลับมาแล้วเริ่มต้นใหม่ค่ะ นะ มันก็เป็นโอกาสดีๆนะคะ นะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ Hierophant ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ Page of Pentacles ค่ะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ 10 เหรียญ คือชาวราศีเมษในเดือนนี้ไพ่ดีมากๆนะคะ มีโอกาสมีโชคด้วยนะ ก็ถ้าเกิดใครแบบ นะ อยากที่จะไปเสี่ยงดวงอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะมีโชคนะคะ ดูจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ถ้าใครไปขอพรในเรื่องของความรักนะ จะเป็นคนมีคู่ หรือจะเป็นคนแบบโสดอย่างเงี้ยนะคะ ไปขอพร กวางคิดว่า มีโอกาสที่จะได้รับพรนั้นนะคะ อย่างคนมีคู่เนี่ย ก็ไปขอใช่ไหมคะว่า ขอให้ เขาเข้าใจเรา ขอให้เขารักเรานะคะ แบบเนี้ย กวางคิดว่านะ พรของคุณเนี่ยจะสำเร็จนะคะ จะดีเลยนะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ย จะกลับมาแน่นแฟ้นเหมือนเดิมนะคะ เนี่ย 10 เหรียญ มันคือความมั่นคงค่ะคุณขา นะ โอ้ ใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะชัดเจนและกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ long term จริงๆแล้วกวางไม่รู้ว่าจะอ่านอะไรแล้ว คือมันดีหมดเลยนะ ใครที่แบบไม่ชัดเจนก็มีโอกาสชัดเจน ใครที่รอคนเก่าๆติดต่อกลับมา หรือว่ารอใครสักคนหนึ่งติดต่อกลับมา ก็มีโอกาสที่คนนั้นเนี่ยติดต่อกลับมานะคะ ใครที่มีคู่ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยก็จะคืบหน้านะคะ ก็จะเคลียร์กันได้ จะไปได้ดี โอ้ มันดีหมดเลยนะคะ นะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ หรือว่ามีอะไรอยากจะเตือนเนาะ เราจะได้แบบระวังไว้ดีกว่าไหมนะ มาดูกันค่ะ ไพ่7ไม้ค่ะ แล้วก็ Emperor นะคะ ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะ แล้วก็8เหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วย1ดาบค่ะ แล้วก็8ดาบค่ะ ระวังว่า รู้สึกอะไรแล้วไม่ค่อยพูดแบบนั้น นะ ปากแข็งหรือปากไม่ตรงกับใจเนี่ย ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ ต้องเปลี่ยนใหม่ อยาก คิดอะไร รู้สึกอะไรให้พูดไปค่ะ จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ราบรื่นนะคะ ไปได้ดีค่ะ เพราะไพ่1ดาบ ไพ่ ดาบเนี่ย มันเป็นไพ่ของการพูดคุย นะคะ การพูดคุยแบบด้วยเหตุด้วยผล นะ ดังนั้น รู้สึกอะไรพูดไปเถอะค่ะ แล้วก็ไม่ใช่พูดแบบว่า กระทงกระแทกเสียงนะก็ต้องพูดแบบนุ่มนวลนิดนึงนะหรือพูดต้องใช้ศิลปะในการพูดนิดนึงนะคะไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามตกใจเนาะ นะคะนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขี้หึงอ่ะต้องระวังด้วยนะคะอย่าหึงเกินเหตุนะคะหึงให้มันมีขอบเขตนะและอีกอย่างหนึ่งที่ไพ่เตือนนะคือ เราเนี่ยอาจจะบ้างานเกินไปนะคะเห็นไหม8เหรียญ7ไม้ บ้างานเกินไปนะคะทำงานจนแบบไม่รู้เวลาทำให้ ไม่มีเวลาจูจี ไม่มีเวลาแบบสวีทหวานกับคู่ของเราอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นต้องแบ่งเวลาให้ถูกแบ่งเวลาให้เป็นนะคะนะแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันไปได้ตลอดรอดฝั่งราบรื่นเลยนะคะ นะ เนี่ยอย่าหึงเกินไปเนาะอย่าหึง เกินไป อ่ะมาดูกันต่อนะคะว่า เขาคนนี้นะคะคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ เด็กถือไม้ค่ะ9ดาบค่ะ เขาก็เห็นว่าคุณเครียดเหมือนกันนะ คุณเครียดอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็6ถ้วยนะคะแล้วก็7เหรียญค่ะตามด้วย9ไม้ค่ะ ใครที่มีความสัมพันธ์แบบคาราคาซังกับแฟนเก่าอยู่สมมติว่าคุณมีคนปัจจุบันแล้วเนาะ แล้วคุณยังแบบคาราคาซังกับคนเก่าเนี่ยต้องระวังนะ เขาหึงนะเขาไม่ชอบเห็นแล้วเครียดเลยเห็นแล้วแบบความดันขึ้นดังนั้น <laughs> ต้องระวังนะคะ เราอาจจะต้องแบบ วางตัวให้ดีนะคะให้เกียรติคนปัจจุบันนิดนึงนะคะเขาไม่ชอบเรื่องราวอะไรที่มันคาราคาซังค่ะหรือว่าถ้ามีอะไรก็อาจจะบอกเขาไปเลยตามตรงนะ นะคะมันน่าจะดีกว่าค่ะ แล้วก็สิ่งที่เขาคิดกับคุณเนี่ยค่ะเขายังรู้สึกเอ็นดูคุณอยู่นะ คิดถึงคุณอยู่เวลาที่ไม่ได้อยู่ร่วมกันไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ ใครที่มีความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นตัวเขาเองก็อยากที่จะเรียนรู้กับคุณไปเรื่อยๆนะคะนะอยากรู้ว่าคุณคิดอะไรคุณนิสัยเป็นยังไงนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดเนาะกับคุณนะคะนะแล้วเขาก็อยากให้คุณเนี่ยพูดแบบตรงไปตรงมานะคะ นะ แต่ก็ไม่ต้องตรงมากนะคะ <laughs> ก็แบบนะ9ดาบเนี่ยบางทีเขาเห็นคุณเครียดเขาก็อยากที่จะแบ่งเบาความรู้สึกตรงนั้นบ้างนะคะเนี่ยคุณอาจจะบ้างานเกินไปเห็นไหม9ไม้นะคะไม้ อะหมายถึงเรื่องของงานค่ะอาจจะบ้างานเกินไปนะคะหรือไม่อีกอันนึงอะค่ะก็คือ เราเนี่ยอาจจะแบบไม่ปล่อยวางเห็นไหมยังกอดไม้อยู่ไม่ปล่อยวางปัญหาสักอย่างนึงสมมติคุณอาจจะทะเลาะกับเขาไปเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วเนี่ย เรื่องอะไรสักอย่าง แล้วก็มาปัจจุบันเนี่ยยังเอาเรื่องนั้นกลับมาพูด วนเวียนไปวนเวียนมาซ้ำๆๆๆคนฟังไปเนี่ย คนฟังก็เหนื่อยอ่ะ คิดว่ามันจบไปแล้ว อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนะนี่คือสิ่งที่เขาคิดเนอะว่าเรามักจะเอาปัญหาเดิมๆมาให้เขาคิดวนไปวนมา ว่าขอดูความรู้สึกหน่อยค่ะว่าความรู้สึกเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีไพ่เด็กถือดาบค่ะแล้วก็สี่เหรียญค่ะ คนที่คุณคุยเนี่ยขี้หึงหรือเปล่า แล้วก็ King of Swords คือน่าจะต่างคนต่างหึง <laughs> แล้วก็ Two of Wands ค่ะ แล้วก็3เหรียญค่ะไพ่ในวันนี้นะคะถ้าเกิดในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยกวางคิดว่ามันก็อาจจะยังไม่เด่นชัดมากเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้มีไพ่ถ้วยเนอะแต่ว่ามันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่กวางเห็นก็คือความรู้สึกหึงนั่นเอง ทั้งหึงทั้งหวงคิดถึงอยากกอด นะคะถ้าณตอนนี้คุณห่างกันอยู่นะเขาก็อยากที่จะเข้าไปเจรจาอยากที่เข้าไปพูดคุยบางทีเขาอาจจะยังส่องคุณอยู่ก็ได้ นะคะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนปัจจุบันเขาก็อาจจะยังส่องพยายามติดตามคุณเลยค่ะอยากรู้ว่าคุณทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่นะคะก็คือห่วงมากนะ แล้วก็สิ่งที่กวางเห็นนะคะ ถ้าเกิดไพ่ King of Swords ขึ้นมากวางคิดว่า ก็มีเรื่องในความตรงไปตรงมานะ เหมือนถ้าเกิดเขาพูดอะไรกับคุณสักอย่างนึงอะค่ะ พูดว่าคิดถึงก็ได้พูดว่าคิดถึงกับคุณกวางคิดว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นน่ะมันคือเรื่องจริงนะ มันเรื่องจริงถ้าเขาบอกคุณว่ารักอย่างเงี้ยนั่นแหละคือเรื่องจริงนะคะเขาเป็นคนแบบนี้นะ ความรู้สึกของเขาแบบเรียลมากๆเลยเดี๋ยวกวางขอดูไพ่ข้อความอีกนิดนึงนะคะ ไพ่ข้อความสำรับแรกก่อนนะจ๊ะYou are my person นะคะก็เหมือนกับประมาณว่าคุณคือคนของฉันเนาะเห็นไหมห่วงมากห่วงหนักมาก ห่วงหนักมากนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาว่าขอบคุณมากๆเลยนะที่คุณเนี่ยเข้ามาในชีวิตเขานะคะชีวิตเขาสดใสได้ก็เพราะคุณ นะคะ มาดูกันต่อนะว่ามีไพ่อะไรอีกนะคะ ดูแล้วเขาก็บอกว่า มีคุณเท่านั้นณตอนนี้ค่ะที่เขาอยาก พูดคุย นะ อยากทำความรู้จัก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาเนี่ยไม่เคยคิดถึงใครได้เท่านี้เลย คิดถึงคุณมากอะแหละนั่นแหละ <laughs> กวางขอไพ่นี่นิดนึงนะคะ ไพ่แนะนำ นะอันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะถ้าใครที่อยากจะดูส่วนตัวก็สามารถ แอดไลน์มาได้นะคะ ก็อะไรที่ดีก็รับเอาไว้เนอะอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยมันไปนะคะถ้าไพ่เตือนอะไรขึ้นมาเราก็อาจจะต้องระวังนะคะนะ มาดูกันค่ะว่า ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะเนาะ นะ ผ่านอะไรมาเยอะกวางคิดว่าอันนั้นน่ะมันคือบทพิสูจน์แล้วนะ บทพิสูจน์แล้วว่าเขาอะก็คือคู่ของคุณจริงๆนะคะนะ แล้วก็ ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าอยากให้มันราบรื่นนะคะ คิดอะไรก็พูดไปเลยนะคะคือ ใน positive way นะ ถ้าเราคิดถึงถ้าเรารู้สึกอะไรหรือว่าเขาอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดไปเลยดีกว่านะคะดีกว่าที่จะต้องมา งอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องแบบเป็นเดือนเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพูดแบบประชดประชันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยโอเคนะคะแล้วก็เขาเขียนว่า wonderful night เนอะ เขาอะคิดถึงเรานะแม้แต่กระทั่งตอนนอนหรืออะไรแบบเนี้ยเขาคิดถึงเราตลอดนะคะนะหรือว่าเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันในยามค่ำคืนเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากนะคะ จบแล้วค่ะของชาวราศีเมษก็คือปังมากนะ กวางก็เปิดไพ่ตามที่คุณเห็นเลยนะ <laughs> ไม่ได้แบบจัดสรรไพ่อะไรนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย